สวัสดีครับ ดูโจทย์นี้นะครับ ความสัมพันธ์ให้บอกเงื่อนไขมาแล้วก็เขียนแบบแจกแจงสมาชิกนะครับ นี้ใช้สีฟ้าแล้วกัน ให้ x y เนี่ยเป็นสมาชิกของ A cross A ก็คืออยู่ในเซตนี้นะครับหนึ่ง ศูนย์ถึงหก มีเงื่อนไขว่า x เนี่ยหารด้วย สาม แล้วจะเหลือเศษ y ก็ลองมาคิดดูนะครับ x เป็นอะไรได้บ้าง ก็ลองดูตัวแรกเป็นได้ ศูนย์ เป็น ศูนย์ ได้นะครับ ถ้า ศูนย์ หารด้วย สาม เหลือเศษอะไรเอ่ย ศูนย์ หารด้วย สาม ก็ได้ ศูนย์ ไม่มีเศษ ก็ได้เศษ ศูนย์ นะครับ ถ้า x เป็น ศูนย์ y ก็เป็น ศูนย์ ก็ได้คู่อันดับแรกมาคือ ศูนย์ กับ ศูนย์ นะครับ x หารด้วย สาม เหลือเศษได้เป็น y ก็เศษ ศูนย์ ก็ ศูนย์ ศูนย์ ตัวถัดไปถ้า x เป็น หนึ่ง หนึ่ง หารด้วย สาม เหลือเศษอะไร หนึ่ง หารด้วย สาม ก็เหลือเศษ หนึ่ง นะครับ ก็ได้ หนึ่ง คู่กับ หนึ่ง สอง หารด้วย สาม สอง หารด้วย สาม ก็เหลือเศษ สอง อีกนะครับ ก็ สอง คู่กับ สอง เราก็จะได้สมาชิกออกมาแบบนี้ เราก็เอาไปเขียนความสัมพันธ์ R แบบแจกแจงสมาชิกได้เป็น ศูนย์ ศูนย์ ถัดไปก็เป็น หนึ่ง หนึ่ง ถัดไปก็เป็น สอง สอง นะครับ แล้วก็ถัดไปอีก สาม ถ้า x เป็น สาม หารด้วย สาม เหลือเศษอะไร สาม หาร สาม ลงตัวเหลือเศษ ศูนย์ นะครับ ก็จะได้ สาม คู่กับ ศูนย์ นะครับ สาม ศูนย์ ถ้าเป็น สี่ สี่ หารด้วย สาม เหลือเศษ หนึ่ง นะครับ สาม หนึ่ง สาม เหลือเศษ หนึ่ง ก็เหลือเศษ หนึ่ง อย่างนี้นะครับ ก็ สี่ คู่กับ หนึ่ง เราก็ได้ สี่ หนึ่ง ห้า ล่ะ ห้า ก็จะได้เศษ สอง นะครับ ห้า สอง หก หก ลงตัวก็เศษ ศูนย์ นะครับ เราก็จะได้คู่ความสัมพันธ์ที่เขียนในรูปของแจกการแจกแจงสมาชิกออกมาแบบนี้นะครับ นอกจากนั้นทำต่อไปอีกเราก็จะสามารถเอาคู่อันดับเนี้ยไปเขียนกราฟได้จำได้ใช่ไหมครับ ถ้าเรามีคู่อันดับเราก็เขียนกราฟได้ อันนี้เป็นแกน y นี่แกน x นี่แกน y x ก็คือสมาชิกตัวแรก y คือสมาชิกตัวหลัง แล้วก็เขียนกราฟขึ้นมาได้ เช่นนี้ ศูนย์ ศูนย์ ก็อยู่ตรงนี้ ศูนย์ ศูนย์ สมมุตินะครับ สีแดงดีกว่า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ก็สมมุติว่าตรงนี้ สอง สอง สาม ศูนย์ ก็ตรงนี้ สี่ หนึ่ง ห้า สอง หก ศูนย์ นี่ก็จะได้รูปกราฟออกมานะครับ แบบนี้ ก็เห็นภาพของการเขียนความสัมพันธ์แล้วนะครับ เขียนได้จากแบบเงื่อน บอกเงื่อนไขก็ได้ เขียนแจกแจงสมาชิกก็ได้ หรือเขียนในรูปของกราฟก็ได้นะครับ ที่มาดูอีกอันนึง บอกว่า x y เป็นสมาชิกของ A cross A ก็อยู่แปลว่าอยู่ในนี้นะครับ โดยที่ a x บวก y แล้วต้องได้ก็เท่ากับเก้าลองลองดูนะครับ ถ้า x เป็น หนึ่ง ต้องบวกอะไรถึงได้ เก้า ก็ต้องบวก แปด ได้ เก้า ซึ่ง แปด ก็มีอยู่จริงอยู่ในนี้ เพราะฉะนั้นถ้า x เป็น หนึ่ง y ก็ต้องเป็น แปด ถ้า x เป็น สอง y ต้องเป็นอะไร y ก็ต้องเป็น เจ็ด ถึงจะบวกกันได้ เก้า ซึ่ง เจ็ด ก็มีอยู่จริงในนี้ก็เป็น สอง กับ เจ็ด นะครับ สาม ก็ต้อง หก ก็ได้เหมือนกัน สี่ ห้า ห้า สี่ ไปเรื่อยๆนะครับ ติ๊กๆจนถึง แปด กับ หนึ่ง นะครับ เราก็จะได้คู่อันดับซึ่งเป็นสมาชิกของความสัมพันธ์นี้ เอามาเขียนได้ ในรูปของการแจกแจงสมาชิกก็เป็น หนึ่ง แปด ต่อไปก็ สอง เจ็ด ต่อไปก็ สาม หก ไปเรื่อยๆจนถึง แปด หนึ่ง เป็นการเขียน เซตนี้ในรูปของการแจกเอ่อเป็นการเขียนความสัมพันธ์นี้ในรูปของการแจกแจงสมาชิกนะครับ ก็เช่นเดียวกันเอาไปเขียนเป็นกราฟก็ได้ เขียนแกน x เอ่อนี่แกน y แกน x นะครับ เขียน หนึ่ง แปด ต่อไปก็ สอง เจ็ด สาม หก สี่ ห้า ห้า สี่ หก สาม เจ็ด สอง แปด หนึ่ง อย่างนี้นะครับ ก็ไล่ลงมา ก็ได้ รูปของ กราฟของความสัมพันธ์ก็เหมือนกันนะครับ ก็แค่เอา จุดคู่อันดับไปพลอตเท่านั้นเองนะครับ สวัสดีครับ